สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพร นิลงามค่ะ รับบทเป็นพิธีกรค่ะ
ส่วนดิฉันนางสาวนิชาอ่ำพรค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผีไทยในมุมมองของคนยุคใหม่นะคะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับผีไทยที่แตกต่างกันจากมุมมองของวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และคนรุ่นใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะพูดคุยกันอย่างเปิดใจว่าทำไมเรื่องผีถึงยังอยู่ในชีวิตเรา แม้วิทยาศาสตร์จะก้าวล้ำแค่ไหน วันนี้เราเตรียมเรื่องราวสนุกๆและแขกรับเชิญมาให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความเชื่อของผีไทยนะคะแขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะคุณครีมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววินาช้างนอก จริงๆ แล้วความเชื่อเรื่องผีในไทยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผีไทยเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นเรื่องการบวงสรวงผีปู่ย่าตายายหรือผีบ้านเพื่อขอพร
แล้วอย่างผีที่เรารู้จักกันดีอย่างแม่นาคหรือผีกระสือเนี่ยค่ะมีต้นกำเนิดมาจากอะไรคะ
สำหรับผีแม่นาคพระโขนงเป็นเรื่องที่สะท้อนเกี่ยวกับความรักและความเสียสละ ส่วนผีกระสือเนี่ยเป็นความเชื่อที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับโรคระบาดหรือคนที่ทำไสยศาสตร์ในสมัยโบราณ
แขกรับเชิญคนต่อไปของเราคือคุณนิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภาวินีปังจิตค่ะ
คุณนิ่มคิดว่าทำไมคนรุ่นใหม่ยังสนใจเรื่องผีอยู่คะทั้งที่เรามีวิทยาศาสตร์มาหักล้างแล้ว
ส่วนตัวคิดว่าเรื่องผีมันคือการเล่าเรื่องที่น่าตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับจินตนาการค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแต่ว่าความกลัวแล้วก็ความลี้ลับเนี่ยมันอยู่ดึงดูดให้คนอยากรู้ต่อค่ะ
อืมน่าสนใจค่ะ แล้วคุณนิ่มเคยเจอผีบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือวันหนึ่งเราไปเดินตลาดกับเพื่อนค่ะแล้วก็ ช่วงประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มอะค่ะแถวบ้านจะเรียกว่าเวลาโพล้เพล้เนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ ไปส่งเพื่อนที่หน้าบ้านค่ะไปกันประมาณ7-8คนค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยเห็นว่ามีคนนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะแล้วก็เขาก็หันมามองค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการกล่าวทักทายอะไรกันแล้วเพื่อนก็เดินเข้าบ้านไปค่ะแล้วทุกคนก็เลยสงสัยว่าเพื่อนมีปัญหากับที่บ้านหรือเปล่าทำไมถึงไม่ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ทักไปถามเพื่อนค่ะว่า มีปัญหาอะไรไหมทำไมถึงแบบว่าไม่ทักทายกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็บอกมาว่าไม่มีใครนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะเพื่อนก็เลยเดินเข้าบ้านไปเฉยๆซึ่ง
อืม
เราก็เลยได้เล่าให้เพื่อนฟังค่ะว่าเราเห็นคนนะนั่งอยู่หน้าบ้านนะคือเขาหันมามองแต่เขาไม่ได้พูด
อืม
แล้ว เพื่อนก็เลยนำรูปมาให้ดูค่ะเป็นรูปคุณลุงของเพื่อนค่ะ
อืม
ซึ่งเพิ่งเสียไปได้ไม่นานนี้ค่ะ
อืม เรื่องราวน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แขกรับเชิญคนต่อไปนะคะ คือคุณลี่และคุณยามีค่ะ จะมาแชร์มุมมองใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวั
ะ
ะ
สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริยากรวรุณศิลป์นะคะ
สวัสดีครับ ชื่อพีรวัฒน์แตงน้อยครับ
คุณยามีนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องผีไทยในมุมมองของคนยุคใหม่คะ
ส่วนตัวนะคะคิดว่าเรื่องผียังคงน่าสนใจอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงคนรุ่นเก่าเข้ากับคนรุ่นใหม่ค่ะ อย่างเวลาที่เรากลับบ้านไปต่างจังหวัดเจอญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ยังเล่าเรื่องผีให้เราฟังแถมเรื่องเล่าบางเรื่องเล่าที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยยังสนุกจนทำให้เราอยากฟังต่ออีกด้วยค่ะ
แล้วตัวคุณยามีเองล่ะคะเคยเจอประสบการณ์เรื่องผีแบบนี้บ้างไหมคะ
ส่วนตัวเคยเจอมานะคะ ตอนนั้นคือเรากำลังจะไปออกค่ายที่ต่างจังหวัดกันค่ะ แล้วเพื่อนในกลุ่มเหมือนเจออะไรบางอย่างในป่ามีเสียงแปลกๆค่ะดังมาตอนกลางคืน
ค่ะ
แล้วพอเช้าเราก็ไปเจอศาลเก่าๆที่อยู่ในจุดที่เราได้ยินเสียงพอดีเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยถึงกับขนลุกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วน่ากลัวเลยนะคะ แล้วพวกคุณเชื่อไหมคะว่าผีมีจริงไหม เริ่มจากคุณคิงเลยค่ะ
อ๋อส่วนตัวคิดว่าเชื่อเพราะมันเป็นสิ่งลี้ลับ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้
อืม
เชื่อเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็เจอมากับตัวเหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวก็เชื่ออยู่เหมือนกันค่ะเพราะเคยมีประสบการณ์อยู่เหมือนกัน
ส่วนผมมองว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับว่าผีมีจริงหรือเปล่าแต่ความเชื่อเรื่องผีทำให้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม และเรื่องราวในอดีตด้วยครับเหมือนเป็นทางการบอกวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนที่ส่งมาถึงปัจจุบันด้วยครับ
มุมมองของคุณลี่น่าสนใจมากๆค่ะผีไม่ได้แค่สร้างความน่ากลัวแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมของคนแต่ละรุ่นด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าเรานำเสนอเรื่องผีในแบบสร้างสรรค์ เช่นทำคอนเทนต์หรือออนไลน์หรือหนังสั้น มันจะช่วยให้คนรุ่นใหม่สนใจวัฒนธรรมไทยขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ
แล้วคุณลี่กับคุณยามีที่พูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างผีและวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ เพื่อนๆของคุณลี่และคุณยามีมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆ พวกเราส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นกลุ่มสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะมองว่าเป็นผีเรื่องแค่เป็นแค่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง เช่นเวลาฟังใน YouTube หรือดูหนัง
ส่วนกลุ่มที่สองนะคะยังเชื่อว่าเรื่องผีเนี่ยมีอยู่จริงค่ะโดยเฉพาะเวลาได้ยินประสบการณ์ตรงจากคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนใกล้ตัว มันช่วยให้ทำรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ดูน่าเชื่อถือขึ้นนะคะ
แล้วเพื่อนๆในกลุ่มที่เชื่อมีท่าทีอย่างไรบ้างคะ
หลายคนก็ยังคงกลัวนะคะแต่บางคนกลับสนใจเรื่องนี้มากมากๆขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปตามฟังเรื่องเล่าจากในแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ และนี่นะคะคือมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับผีไทยนะคะ จากมุมมองของวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และคนรุ่นใหม่ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้ใหม่ๆ และมุมมองใหม่ๆจากรายการนี้นะคะ
ใช่ค่ะผีไทยไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าเพื่อความหลอน แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อและความคิดสร้างสรรค์ของคนในแต่ละยุคอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วทุกคนมีหนังหรือว่าช่องทางเกี่ยวกับเรื่องผีที่ชื่นชอบไหมคะช่วยแนะนำให้ฟังหน่อย
มีค่ะ ของฉันนะคะเป็นภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนงค่ะ ที่ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าได้สื่อถึงประวัติศาสตร์ของยุคก่อนๆด้วยค่ะ รวมถึงโรคระบาดแล้วก็เรื่องของความรักด้วยค่ะ
ค่ะ
ตัวเองรู้เปล่าตอนเขาไปรบอ่ะ
เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
มึงว่าไอ้มากมันไหววะ
เขาคิดถึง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 ตัวเองแทบแย่เลย
แบ๊วเหลือเกิน
แล้วคุณคิมล่ะคะ
ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับ เปรตวัดสุทัศน์เพราะว่าถ้าเกิดใครทำร้ายบุปการีหรือทุบตี ก็ระวังจะเกิดไปเป็นเปรตนะ
อ๋อค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
เปรต
น่าสนใจนะคะเนี่ย
อ๋อแล้วคุณนิ่มล่ะคะคุณนิ่มมีแนะนำไหม
เออเป็นเรื่องพนอละกันค่ะเป็นเรื่องของการเล่นของของคนเขมร
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นหนังใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ในโรงแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์องค์พองเมียเมียเพียเทีย จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์องค์พองเมียเมียเพียเทีย
โอเคค่ะแล้วยานีล่ะคะ
มีค่ะเป็นเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณค่ะ เป็น
อืม
หนังที่ได้รับการจัดอันดับติด list หนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่าต้องติดตามแล้ว
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่บนตรง
เครื่องพี่เป็นไรปะเนี่ย
แล้วคุณลี่ล่ะคะ
ผมก็เป็นหนังแนวสยองขวัญนะครับ เอาเป็นเรื่องลัดดาแลนด์ก็แล้วกันครับ
แรงบันดาลใจที่คุณชอบคืออะไรคะ
ไม่มีอะไรอยากดูเฉย
อ๋ออันนี้คือส่วนตัวคือชอบดูใช่ไหมคะ
ชอบดู
โอเคค่ะส่วนดิฉันขอแนะนำเป็นช่องทาง YouTube เป็นช่อง The Ghost Radio เป็นเรื่องเล่าจากชีวิตจริงของ ทุกคนที่เจอมาก็ไปรับฟังได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรอบที่สอง